สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ก็มีลูกค้านะครับ จากอำเภอกันทรมนะครับ กันทรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมได้มาซื้อหางรถไถนานะครับ เดินตามบิ๊กจิ๋ว88นะครับบิ๊กจิ๋ว88 ลูกค้าไม่เอาล้อเหล็กนะครับ ถอดล้อเหล็กออกแล้วก็เอาล้อยางหน้าแท้นะครับ ยางหน้าแท้ของดันล็อปนะครับ750ขอบ16นะครับ750ขอบ16มีกระทะพร้อมยางในนะครับ อยู่ด้านในครับ กระทะก็ของตาปืนใหญ่คู่นะครับ กระทะของตาปืนใหญ่คู่ครับ ยางหน้าก็ของยี่ห้อดันล็อปนะครับ ดันล็อปนี่ครับ750ขอบ16เป็นยางหน้าแท้นะครับผม ยางหน้าแท้ ราคา 5,800 นะครับ ยางหน้าแท้นี่ครับ นี่หางบิ๊กจิ๋วนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนใส่นะครับ ไม่เอาล้อเหล็กครับ เพราะว่าลูกค้ามีล้อเหล็กอยู่แล้วนะครับ ก็มารับเองนะครับ นี่ครับ ลูกค้าเรา <laughs> ลง YouTube นะพ่อใหญ่ อยู่บ้านยังนะครับ
อยู่บ้านนั่น นุ่นเปื่อย
โน่นเปื่อย
กันทล่ม
กันทล่มเนาะครับ
ใกล้ๆเทศบาล
ครับครับเบิ่ง YouTube มาเนาะครับ
ผมอยู่ทุ่งนาเสียงดังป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 ัง
ครับ ครับครับ
แต่ลูกชายมันมา
อ๋อครับผม
เอานี่ละพ่อ
ครับครับ ใส่ดีครับหางนี่ใส่ดีเบาน้ำครับ นี่ครับ เดี๋ยวรถลูกค้านะครับ เอาหมุนออกไปเลยเนาะ หางอยู่ทางร้านเราก็ มีอยู่ หลายยี่ห้อนะครับ ก็จะตอนนี้ก็มีหางนกนะครับ หางนก ตานกนะครับ NT 141นะครับ นี่ครับเหลือมีอยู่2หางนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่2หาง แต่พรุ่งนี้จะเข้ามาเป็นฝูงนะครับ16ตัว16คันนะครับพรุ่งนี้เข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็วงล้อขนาด30นะครับ เล็บล้อ5นิ้วครับผม มี2สีนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีบอลนะครับ ตานกนี่อยู่ที่ 45,000 นะครับ มีน้ำมันเกียร์แถมให้2กระปุกนะครับ สายพาน3เส้นนะครับ ส่วนหางบิ๊กจิ๋วนี่ 36,500 นะครับ พร้อมคาดไถนะครับ นี่ก็หางสยามคูโบต้านะครับ หางสยามคูโบต้า NC พัด X 39,500 ครับ พร้อมคาดไถ นี่รถลูกค้ามารับเอง จากอำเภอกันทรมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวบอกหนึ่งน้อยเอาไปด้วย หางก็แถมน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับนี่2กระปุก นะครับ หางเราเหลือเยอะนะครับนี่สยามคูโบต้านะครับนี่เต็มเลยครับแล้วก็มีบิ๊กจิวนะครับนี่ เหลือเยอะนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางนี่ครับ ลูกค้าก็มีเครื่องอยู่แล้วนะครับ มีเครื่องมีล้อเหล็กอยู่แล้วนะครับก็ไม่เอาล้อเหล็กทางร้านนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับเราส่งได้นะครับทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 062-754-5665 081-120-6955 ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ทางร้านนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ